สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่ทุกคนนะครับมาพบมาพ้อกับจ่ากวางนะครับเป็นประจำนะครับทุกๆเมื่อหลังจากที่พี่น้องเลิกการเลิกงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับข้าวมื้อนี้นะครับที่จ่ากวางมาฝากพี่น้องครับเป็นต้มแห้งครับพี่น้องครับต้มแห้งรวมจี้หมูนะครับแล้วก็เครื่องในงัวนะครับซอยมาเนี่ยแหละครับ น้ำต้มครับใส่ขมมาแล้วครับพี่น้องผมบ่ได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่ใส่ข้างในแล้วก็แจ่วขมครับพลาดบ่ได้นะครับพลาดบ่ได้ นี่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ไตหมูเนาะบ่หมองเอิ้นไตหมูครับต้มแห้งครับพี่น้องครับ <laughs> ต้มแห้ง เนาะนี่ก็น้ำต้มไปสด รองคอพี่น้องมาพี่น้องมา สดน้ำก่อนพี่น้อง ขมถือใจครับพี่น้อง จำเจียว ตอนสดเจียวหน่อยพี่น้อง เปื่อยครับเปื่อย หยับมาไกลๆพี่น้อง ใส่กระเทียมกับน้ำเนี่ยครับ บ่ได้ผักมาน้ำหลายครับมือ ไตหมูครับพี่น้อง สดแก้วขมโบกยังไง กินไปน้ำกับซองเบิ่งกล้องไปน้ำครับพี่น้อง <laughs> ไอ้เวลาถ่าย เครื่องผมเนี่ย มันเรียบเด้งออกครับ <laughs> ทงสิเอาใจยากๆแน่ครับอุปกรณ์การผมใส่ไปแล้วพี่น้องนี่เดี๋ยวแต่ถุงเปล่า ใส่ไปก่อนแล้วครับ ทายไปรอบนึงแล้วครับอันตอนผมมัน <laughs> ใส่เจียวขมครับ <laughs> ไว้หลัดลงเครื่องครับพี่น้อง ต้มแห้งกับต้มคือ ต้มธรรมดาเนี่ยครับ แต่ว่า บ่ต้องใส่น้ำหลายครับพี่น้อง ใส่ออเจาะครับเพิ่นว่าใส่ออเจาะ ยำไตหมูนี่ก็สิยำกุดกุดกุบกุบเลยครับเนี่ย พี่น้อง โอ้มีแห้งคอยาวๆครับพี่น้องครับ ฮ้อนๆครับ แตกต่างจาก <laughs> ต้มน้ำเลยแม่ ต้มแบบไร้น้ำเลยเด้อ ต้มแห้ง ปรุงคือกันครับ แต่ว่า ปรุงคือกันเบิด บ้องไงน้ำหลายพี่น้อง ปรุงไงใส่น้ำนิดหน่อย ใส่ข่าใส่กระเทียมใส่ข่าใส่หัวไก่กันนี่แหละครับ <laughs> แต่ว่าเนื้อที่มาต้มนี่ต้องเป็นเนื้อเปื่อยครับ ต้มแห้งครับ <laughs> ผู้เฒ่าทางบ้านเพิ่นพาเอิ้นพี่น้องครับ <laughs> ก็เคยถามอยู่เป็นหยังคือบ่ บอก <laughs> คือบ่บอกว่าลวกซื่อๆครับลวกก็บ่แม่นครับ <laughs> เพิ่นว่าลวกก็บ่ต้องปรุงตัวเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยเป็นต้มแห้งครับ <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นครับพี่น้องครับ อันนี้ผมเอามา ต้มน้ำซื่อครับ รวมกันครับ รวมจีหมูกับเครื่องในงัวครับ มาพี่น้อง เป็นบ่ไป <laughs> สีด น้ำส้มสายชูใส่อยู่ครับพี่น้องเอาบ่อยู่ โอ้พี่น้องคักคักเติบครับ <laughs> แซ่บแซ่บแห้งครับ กระเทียมใส่พี่น้อง ชูกำลังเพิ่นว่า กระเทียม เบิดเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เป็นต้มแห้งครับพี่น้องครับ กะบ่เคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนเฮ็ดนะครับ ต้มคือบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ ผสมกันกับอันไตหมูครับพี่น้องครับ ผสมกัน ต้มแห้งสองอย่าง น้ำซุปฮ้อนๆครับพี่น้อง น้ำซุปนะครับ น้ำซุปมันใส่ขมนำ ผมเทไปรอบนึงแล้วครับ แต่ว่ากล้องผมเสียไปเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ กับข้าวมื้อนี้เนาะ ออกมาสนามยิงปืนที่เก่าครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ตอนสุดท้ายของคลิปครับ คันการรับประทานของจ่ากวางนะครับบ่สุภาพ คำเว้าคำจาจ่ากวางบ่สุภาพจังใด จ่ากวางขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ ขอมาพบมาพ้อกันใหม่มื้ออื่นครับ จ่ากวางจะเอาหยังมาฝากพี่น้องอีก คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จั่งสิบ่พลาดทุกคลิป คลิปนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณครับ